โอ้พี่น้อง
น้ำมันอุ่นด้วยนี่เขาเอาน้ำไม้มาใส่นะ
ฉีดยาฆ่าเชื้อตึกครับ
เย้ น้ำยาที่อยากไปแจก เราเก็บดอก
ผสมยาแล้วก็โดยช่าง้สีครับ
โอ
ช่างมือฉีดมือสมัง ฉีดยาฆ่าเชื้อที่อูครับ ที่ห้องพักน้ำครับ
แต่ว่ายาฆ่าเชื้อไม่ทำความสะอาด
มาตรการ ทำความสะอาดยาฆ่ายาฆ่าเชื้อโรค
เออ หาว่าโลกทำความสะอาดสิ
ทำความสะอาดครับ
เออทำความสะอาดตึก
แต่ว่าอยู่นี่บ่มีคนติดดอกครับ แต่ว่าเฮาฉีดป้องกันทำความสะอาดตึกซื่อๆจ้างได้เด้อครับ คนนี้สามารถฉีดยาหญ้าได้ครับ <laughs>
เย้เย้
อ่า
ฮะ เย้ เชื่อ เออ
รถจอดเต็มเลยครับพี่น้อง ออกไปส่วนหนึ่งหนึ่งก็ซ่อมอยู่ บ่าวแม้วก็ลงมาใส่ผ้าน้ำกับว่าท่านพี่น้อง ท่านได้แต่งโตครั้บ
โอ สั้นหนึ่งไอ้เบิดทั้งหนึ่งเลยว่ะ
โอ้เมื่อวานแล้ว ขณะเขาฉีดยาหญ้าเขาย่างอย่างเร็วเด้
ตั้งกระตัง หยิบแล้วกูห่อ
ฉีดยาพ่นฆ่าเชื้อทำความสะอาดครับบ่มีเชื้อหรอกครับ แต่ว่าเขารักษามาตรการ
เออไปเปียกว่าโต๊ะไป นี่ยากเสีย
อืม
ก็เปียกว่าได้ประมาณ
หัวเปียกมัน
ไปสองฟ้าเลยเต็มมัน สามสิบสอง
สิบหก
จะฟ้ากระแทก
สิบหก นี่เอ็น นับสิบหกฝา
พร้อมไง
แดงเปิดห้องเด้อฉีดฆ่าเชื้อเด้ ฉีดฆ่าเชื้อ
ฉีดฆ่าเชื้อ
ฉีดทำความสะอาด
ป้องกันไว้
ผู้ใดอยู่ก็ฉีดเบิด
มื้อนี้ตายเท่าไหร่ห้าสิบเจ็ด
เดี๋ยวเอาไป
ติด ติดเจ็ดพันกว่า
เขายังหายใจอยู่นะ
ก็สู้ต่อไปครับพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องสวัสดีครับ